สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมอุกกาบาตที่ถูกเสียดสีจนร้อนสูงนะครับ อุกกาบาตคือหินที่อยู่นอกโลกตกเข้ามาโดนชั้นบรรยากาศของโลกนะครับเมื่อเสียดสีกับชั้นบรรยากาศจะเกิดความร้อนสูงกว่า1,000 องศาทำให้หินเนี่ยละลายหลอมแล้วก็ไหม้ได้เลยนะครับในกลุ่ม Meteorite Classification จะมีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันในกลุ่มนี้นะครับอยากดูนานกดหยุดดูภาพเองได้เลยนะครับเพื่อนๆแคปภาพขยายดูได้เลยครับแคป ขยายเพื่อนๆดูผิวสิสวยไหมดูครับ โอ้โหไม่อยากจะบอกเห็นไหมครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ ผิวเขามันวาวเลย เนี่ยโดนความร้อนนะครับ หินละลายสิครับ จะเกิดอะไรล่ะครับหินละลายชัดเจนเลยเห็นไหมครับ ดูครับเพื่อนๆหินละลายชัดเจนเลยครับ หินละลายดูผิวครับ ดูผิวกันไปเลยครับหินละลายชัดเจนมีเส้นแตกนะครับเส้นตรงนี้เรียกว่าเส้นโซนิกบูมนะครับ เป็นเส้นที่ วิ่งด้วยความเร็วเหนือเสียงแล้วก็จะระเบิดนะครับและตรงนี้จะเป็นร่องเลยนะครับเพราะว่าเมื่อเกิดการระเบิดมันจะกระเด็นเหมือนเราเอาประทัดไปวางบนทรายจุดประทัดระเบิดปั๊บตุ้มทรายก็แยกตัวเลยนะครับมาดูต่อไปแคปภาพครับขยายอยากดูนานกดหยุดดูเองนะจ๊ะดูครับผิวมีรอยบุ๋มรอยเว้าแบบสะเก็ดดาวเลยตรงที่ผมแตะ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 ตรงนี้นะ ชัดเจนนะ โอเค ดูผิวด้านนี้ครับ ผิวที่ไม่โดนเสียดสีก็จะเรียบๆเหมือนหินอย่างเงี้ยครับเหมือนหินตอนอยู่นอกโลกนะครับเห็นไหมข้างบนน่ะ แต่ส่วนไหนที่โดนเสียดสีกับชั้นบรรยากาศ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ผิวละลายเห็นไหมครับผิวหินละลายเลยนะครับ ผิวหินละลายเลยเห็นไหมครับ ว้าวสวยมากครับเพื่อนๆมาแล้วครับเส้นแตกครับเส้นวิ่งความเร็วเหนือเสียงนะครับ หรือจะเรียกว่าเส้นรีดอากาศก็ได้นะครับ เนี่ยถ้าเป็นร่องอย่างเงี้ยนะครับเกิดการระเบิดโซนิกบูมแน่นอนครับ ถ้าเป็นร่องนะครับ แต่ถ้าเป็นเส้นรีดอากาศนะครับ ก็จะแบบว่า เห็นชัดนะครับ อ่ะเพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้ละลายเลยนะครับ มาแคปภาพขยายจ้า ด้านนี้โดนเสียดสีน้อยผิวเขาจะแค่ละลายเฉยๆนะครับ แต่ไม่มีผิวยืดอะไรเห็นไหมครับผิวละลายเป็นคลื่นเฉยๆนะครับ เห็นไหมผิวละลายเป็นคลื่น เห็นไหมครับผิวละลายเป็นคลื่นเฉยๆดูนะครับผิวละลายเป็นคลื่นไม่มียืด มาถัดไปครับ แคปภาพขยายจ้า ดูเห็นไหมครับ นี่คือเนื้อในของเขานะครับ ด้านในก็จะเป็นส่วนที่แบบเวลามันแตกหรือกระเทาะแตกเราจะเห็นผิวด้านในตอนที่ยังไม่โดนเสียดสีเผาไหม้ ผิวเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบหินบนโลก แต่พอโดนเสียดสีครับไหม้ละลายเกรียมแบบนี้เลย ดูง่ายไหมครับ อุกกาบาตแท้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ง่ายนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับผม ดูผิวเห็นไหมเหมือนหินบนโลกเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ